ทุกวันเสาร์ 8 โมงเช้า เป็นวันนัดของชมรมจักรยานเด็กใจวิเศษ ที่ต่างพาจักรยานคู่ใจมาเตรียมพร้อม เพื่อไปเรียนรู้ธรรมะกันนอกสถานที่
อาศัยจักรยานเป็นเครื่องมือดึงเข้ามาสู่เป้าหมายของเราก็คือสร้างเด็กเป็นคนดีกิจกรรมอะไรก็ได้ อย่างจักรยานเนี่ยเขาชอบ แล้วก็พาทำ
เมื่อทุกอย่างพร้อม ขบวนจักรยานก็เริ่มออกเดินทาง จุดหมายคือศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะที่ห่างออกไป 10 กิโล พระครูทำหน้าที่เป็นหัวหน้าขบวน มีหลวงตาเป็นหน่วยพยาบาล โดยมีชาวบ้านจำนวนหนึ่งมาร่วมด้วยช่วยกัน
ปั่นจักรยานเหมือนกับเราเดินจงกรม ถ้าเราปั่นอย่างมีสติการขี่เนี่ยมันฝึกสติได้
เมื่อผ่านตลาด ผ่านวัด ทุกคนจะหยุดช่วยกันเก็บขยะ ทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะ ฝึกฝนตนเองผ่านการปฏิบัติ พร้อมๆกับเรียนรู้ธรรมะไปด้วย
เรียนธรรมะนี่เรียนที่นี่เดี๋ยวนี้คนทิ้งเนี่ย ขาดอะไร ขาดความรับผิดชอบใช่ไหมรับผิดชอบอะไรของตัวเองแท้ๆยังไม่สามารถที่จะรับผิดชอบได้เนี่ยก็เลยบอกว่าคนทิ้งไปเป็นบุญหรือเป็นบาปทิ้งขยะเนี่ยเด็กก็จะตอบเองแล้วถ้าเราไปเก็บอ่ะ เก็บอะไร
ชอบครับ ได้มาช่วยหลวงพ่อเก็บ กวาดใบไม้เก็บเศษขยะครับ
ก็ดีต่อตัวเราดีต่อคนอื่น เราไปเก็บขยะอย่างนี้ คนในตลาดก็มีความสุขไม่ต้องเห็นขยะให้มันมาก
รู้สึกดีครับ
ได้เก็บบุญครับ
ก็มีความสุขก็โล่ง
สิ่งที่เด็กรู้ สิ่งที่เด็กคิด นั่นคือธรรมะ
คือธรรมะของจริงที่เด็กๆได้เรียนรู้จากสิ่งดีที่ทำร่วมกัน ขยะทุกชิ้นที่ช่วยกันเก็บ ถูกรวบรวมไปเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้เรื่องการจัดการขยะ ที่พี่ๆโรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคาร เสียสละวันหยุดของตัวเอง มาเตรียมฐานความรู้ต่างๆ แนะนำพาทำให้น้องๆทำได้ทำเป็น
สนุกค่ะ
ชอบตอนไปทำปุ๋ยชีวภาพครับ
ชอบฐานไอ้ธนาคารรีไซเคิลครับ
ทำให้เราเข้าใจอะไรง่ายๆขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ความรู้เรื่องขยะอีกเยอะเลยค่ะ
หลังจากปั่นจักรยานไปเรียนรู้และทำความดีอย่างต่อเนื่อง ทุกวันนี้เด็กๆใกล้ชิดวัดและธรรมะมากขึ้น พวกเขาเรียนรู้ว่าธรรมะเป็นเรื่องใกล้ตัว ทำแล้วสนุกดีต่อตนเอง ชุมชนและโลก นี่คือคุณธรรมที่พระครูพยายามปลูกฝังลงในใจเด็กๆ ด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่สนุกและมีชีวิต
ธรรมะนี่มันยิ่งใหญ่มันน่าจะไปสู่ จิตใจของมนุษย์ทุกคน โดยเฉพาะเด็กๆ